สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเสนอขายโกดังนวมินทร์ทำเลดี พื้นที่ใช้สอยเยอะ สามารถรับน้ำหนักได้ตารางเมตรละ 500 กิโลเลยครับ ราคาไม่แพงด้วย ส่วนรายละเอียดทำเลจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญรับชมได้เลยครับ